สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือคู่มือพิธีกรของครูธรรม วงษ์แสงทองนะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาบุคลากรเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ หนังสือเล่มนี้น่าสนใจมากนะคะ
ครับ คือมันไม่ใช่แค่เทคนิคพิธีกรเพียวๆเนาะแต่มีเรื่องจิตวิทยาการสื่อสาร แล้วก็หลักธรรมทางพุทธศาสนาด้วย
ใช่เลยค่ะ มันผสมผสานกันได้ลงตัวมาก
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะลองสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาดู ว่าจะช่วยให้ทักษะการพูดการสื่อสารของเราดีขึ้นได้ยังไงบ้าง ไม่ใช่แค่เก่งเทคนิค แต่แบบสื่อสารแล้วมีความหมายจริง
ๆ จุดเด่นที่เห็นชัดๆเลยนะคะ คือหนังสือมองว่าการพูดที่ดีเนี่ยมันต้องมาจากความเข้าใจข้างในไม่ใช่แค่เรื่องภายนอก เขาเน้นปฏิบัติจริงด้วยค่ะ ใช้สติปัญญาแล้วก็เวลาที่เหมาะสมเป็นหลักเลย
ๆ สติปัญญาเวลาที่เหมาะสม น่าสนใจครับ
ค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงกับหลักจิตวิทยาอย่างเช่นการเข้าใจผู้ฟังจริง ๆ การจัดการความกลัวความประหม่าอะไรแบบนี้ แล้วที่พิเศษคือเอาหลักธรรมมาใช้ด้วยอย่างสัมมาวาจานะคะ
อ๋อสัมมาวาจา
ใช่ค่ะ คือพูดแต่เรื่องจริง มีประโยชน์ สุภาพ ไม่ทำให้ใครทะเลาะกัน แล้วก็ต้องมีสติ มีเมตตาด้วย มันทำให้คำพูดเรามีพลังขึ้นเยอะเลยค่ะ
ฟังดูดีมากครับ งั้นเรามาดูเนื้อหาหลักๆ กันเลยดีกว่า เริ่มที่พื้นฐานการพูดในที่สาธารณะก่อนเลย หนังสือเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษครับ
เรื่องเตรียมตัวนี่เน้นมากเลยค่ะ โดยเฉพาะการรู้จักผู้ฟัง
รู้จักผู้ฟังนี่คือยังไงครับ แบบว่ารู้ชื่อ รู้ตำแหน่ง
ลึกกว่านั้นนะคะ คือต้องเข้าใจเลยว่าเขาคาดหวังอะไร กังวลเรื่องไหน ไม่ใช่แค่ข้อมูลผิวเผิน
อ๋อ ครับครับเข้าใจละ
ตรงนี้สำคัญพอๆกับรู้เนื้อหาที่เราจะพูดหรือว่าการซ้อมเลยนะคะ
แน่นอนครับ แล้วก็มีเรื่องภาษากาย การใช้เสียงอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ครบเลย แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ ในหนังสือเขา list ข้อดีของการเป็นพิธีกรมืออาชีพไว้ตั้ง 30 ข้อแน่
โห30 ข้อเลยเหรอครับ มีอะไรเด็ด ๆ บ้างครับ
ก็มีหลายอย่างนะคะ เช่น พัฒนาทักษะการพูด เพิ่มความมั่นใจขยาย connection แต่มีข้อหนึ่งที่อาจจะนึกไม่ถึง คือมันช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ
อ่า จริงด้วย เพราะต้องอัปเดตตัวเองตลอดเวลาเนาะ
ใช่เลยค่ะ ต้องตามโลกให้ทัน
แล้วไอ้เรื่องการรู้จักผู้ฟังที่ว่าเมื่อกี้อะมันเชื่อมกับจิตวิทยาที่หนังสือพูดถึงยังไงบ้างครับ
เชื่อมโดยตรงเลยค่ะ กับเรื่องการฟังอย่างตั้งใจ หรือ active listening
Active listening อืม
ค่ะ คือไม่ใช่แค่หูได้ยินเสียงนะคะ แต่ต้องจับความรู้สึกความหมายที่มันซ่อนอยู่หลังคำพูดให้ได้ด้วย หนังสือเตือนว่าคนส่วนใหญ่พลาดตรงนี้เยอะเลยค่ะ มัวแต่คิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวฉันจะพูดอะไรต่อดีนะ
อ๋อ ครับครับนึกภาพออกเลย
จนแบบไม่ได้สังเกตสัญญาณสำคัญที่ผู้ฟังส่งออกมาเลย ไม่ว่าจะสีหน้า แววตา ท่าทาง
ซึ่งก็คือ non-verbal communication สินะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ การสื่อสารที่ไม่ใช้คำพูดเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีความสำคัญของ first impressions ด้วย
อืม ครับ
แม้แต่เรื่องความเงียบนะคะ หนังสือบอกว่าเราใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์ได้ด้วย ไม่ใช่ปล่อยให้มันน่าอึดอัดอย่างเดียว
ใช้ความเงียบเนี่ยนะครับ ยังไงครับ
ก็อาจจะใช้เพื่อเน้นประเด็นสำคัญ หรือเปิดโอกาสให้คนฟังได้คิดตามนะคะ
อ๋อ น่าสนใจครับ แล้วมีแนวคิดอื่นอีกไหมครับ
มีอีกอันที่น่าสนใจมากค่ะ คือการพูดจากปัจจุบันขณะ
ปัจจุบันขณะ เหมือนแนวคิดทางพุทธเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เขาเชื่อมกับแนวคิดพุทธนิกายเซนเลย คือให้ดึงสติกลับมาอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ตรงหน้าตอนนั้น
ไม่ใช่ท่องสคริปต์เป๊ะๆหรือกังวลไปก่อน
ถูกต้องค่ะ มันทำให้คำพูดเรามันสดกว่า แล้วก็มันเข้าถึงใจคนฟังได้ดีกว่าด้วยค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่ว่าในชีวิตจริง เวลาเราไปเป็นพิธีกร มันก็ต้องมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นบ้างใช่ไหมครับ แบบอยู่ๆไมค์ดับ หรือเจอคำถามยากๆกระทันหัน
แน่นอนค่ะมีตลอด
หนังสือแนะนำวิธีรับมือเรื่องพวกนี้ยังไงบ้างครับ
คือเขาก็มี list เทคนิคแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไว้นะคะ ประมาณ 30 อย่างเหมือนกัน
ครับ
แต่หัวใจสำคัญที่เขาย้ำมาก ๆ เลยก็คือสติค่ะ
สติอีกแล้ว
ใช่ค่ะ การตั้งสติให้ได้ก่อนเมื่อเจอปัญหาเนี่ยคืออย่างแรกและสำคัญสุดเลย มันช่วยให้เราไม่ลน ไม่ตื่นตระหนก
พอมีสติก็มีปัญญาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็คิดหาทางออกได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมแผนสำรองไว้แล้วหยิบมาใช้ หรือสื่อสารกับทีมงานเร็วๆ หรือแม้แต่การพลิกแพลงสถานการณ์ตรงหน้าด้วยประสบการณ์ที่เรามี
อืม ฟังดูเป็นหลักการที่ใช้ได้กว้างขวางมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วหลักการเดียวกันนี้เนี่ยก็เอาไปปรับใช้กับการสื่อสารในยุคดิจิทัลได้ด้วย ซึ่งหนังสือก็พูดถึงนะคะ
อ๋อ มีเรื่องดิจิทัลด้วย
มีค่ะ เรื่องการเลือกช่องทางให้เหมาะ การใช้รูปใช้ภาพวิดีโอช่วย การตอบให้ไว แล้วก็การดูแลภาพลักษณ์ออนไลน์ของเรา
ซึ่งก็ต้องใช้สติกับการปรับตัวเหมือนกัน
ไม่ต่างกันเลยค่ะ รวมถึงการทำงานเป็นทีมด้วยนะคะ ที่ต้องมีบทบาทชัดเจน เปิดใจคุยกัน ช่วยเหลือกัน
โอ้ฟังดูแล้ว หนังสือคู่มือพิธีกรเล่มนี้เหมือนเป็นแผนที่นำทางที่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่สอนเทคนิคพูด แต่ให้มันเข็มทิศทางใจด้วย ทั้งจิตวิทยาทั้งหลักธรรมเลย
เป็นการพัฒนาแบบองค์รวมจริง ๆ ค่ะ
เพื่อให้เราสื่อสารได้แบบมีพลัง แล้วก็สร้างสรรค์จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำคมปิดท้ายที่หนังสือยกมานะคะของปีเตอร์ ดรักเกอร์น่าคิดมาก ๆ เลย
ว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสื่อสารคือการฟังสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา
อืม ฟังสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา ลึกซึ้งนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนหัวใจเลยนะ ท้าทายให้เราลองสังเกตเวลาเราสื่อสารครั้งต่อไป
ครับ
ไม่ใช่แค่ฟังคำพูดที่ได้ยิน แต่ลองฟังหรือสังเกตความรู้สึก ความต้องการ หรือแม้แต่ความกังวลที่มันอาจจะซ่อนอยู่ข้างหลังคำพูดเหล่านั้นดูบ้าง
ครับผม
บางทีนะคะ นั่นอาจจะเป็นกุญแจที่ทำให้เราเข้าใจกันและกันได้ลึกซึ้งกว่าเดิมก็ได้นะคะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ